คงแห่งชาติ
หลายๆคนพูดถึงเรื่องการปิดด่านชายแดนวันนี้เนี่ยที่ประชุมไม่ได้มีการพิจารณาเรื่องนี้เลยไหมคะหรือว่ายังไง
พิจารณาทุกมาตรการครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็ สภาวะที่ทั้งฝ่ายได้เห็นแล้วว่ามันควรจะไปดำเนินการถึงขั้นไหน
แต่มีการ
แต่ทุกอย่างเนี่ย ได้เตรียมการพร้อมไปหมดแล้ว
ไม่
นะครับ
มีเส้นตรงไหนที่บอกว่าเราเริ่มใช้มาตรการปิดด่านการสั่งห้ามคนไทยไปเล่นบ่อนการพนันฝั่งนู้นได้บ้างไหมคะ
อันนี้มีในมาตรการแล้วครับแต่ว่าผมเชื่อว่าในขณะนี้มันไม่สามารถจะมาพูดเรื่องเหล่านี้ได้นะครับรอให้มันเกิดสถานการณ์แต่ละขั้นเราสามารถหยิบใช้ได้และได้ตกลงกันในกลไกแล้วว่ากองทัพนะครับหน้างานเป็นไงกระทรวงต่างประเทศยืนยันหลักกฎหมายยังไงและดำเนินการก็วันนี้ได้คุยกันทุกหมดแล้วนะครับ
ท่านรองค่ะเราได้มีการระบุเวลาไหมคะหลังจากที่ท่านรองยื่นข้อเสนอไปว่าให้ถอยหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงสองร้อยเมตร
ไม่ไม่ไม่ได้ถอยนะครับเราบอกว่าเราขอให้มีการปรับกำลัง
ฝั่งกำลัง
นะครับปรับกำลังไปจนไปถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด คือสองจุดสองสี่
ทางกัมพู
นะซึ่งตรงปกติตรงนั้นมันมีกำลังที่วางกันอยู่แล้วโดยที่ไม่มีปัญหาก็ให้ปรับกำลังไปสู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆที่เกิดขึ้นเราเสนอให้ใช้ทวิภาคีให้กลไกทาง กฎหมายและก็กลไกทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาช่วยแก้ไขปัญหานี้
ท่านรองท่านรองมีเส้นไหมคะ
มีการตั้งหน่วยเฉพาะกิจอะไรขึ้นมาตรงนี้
อะไรนะครับ
เนี้ยไม่ไม่ได้มีการตั้งเป็นเฉพาะกิจ
มีตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาดูแลเรื่องนี้ เดี๋ยวรายละเอียดจะออกมาเองครับ
step ในการเรียกทูตไทยกลับมาเนี่ยค่ะมันอยู่ใน step การประเมินการสถานการณ์
ก็ทุกทุก step ที่คิดว่าควรจะใช้กับสถานการณ์ต่างๆแล้วก็เราสามส่วนโดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมกระทรวงต่างประเทศและทางกองทัพก็จะคุยกันตลอดในการใช้มาตรการทุกมาตรการแล้วก็ขณะนี้โดยกลไกต่างๆก็ได้มีการวางรายละเอียดแล้วแล้วก็จริงๆก็ทำมาแล้วนะเพียงแต่กระชับให้มันชัดเจนขึ้นเท่านั้นเองนะครับ
อย่างวันนี้คนคุมกำลังหลักอย่างผู้บัญชาการทหารบกไม่ได้เข้าอย่างเงี้ยค่ะ
เสนาธิการทหารบกมานะครับ
ใช่ค่ะมันมัน
ซึ่งโดยปกติสภาความมั่นคงเสนาธิการทหารบกมาร่วมอยู่แล้ว
จะไม่เป็นปัญ
เป็นตัวแทนกองทัพบกไม่มีปัญหาครับ
ท่านรองคะอยากให้ท่านรองพูดย้ำถึงสถานการณ์ไทยกับกัมพูชาณขณะนี้เป็นยังไงเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยสังคมเนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้ทั้งคนมีชื่อเสียงหรือแม้แต่ภาคการเมืองก็ออกมาคอเอาแสดงจุดยืนของไทยเรื่องของการปกป้องอธิปไตยเป็นอย่างมากเลยในขณะที่การประชุมวันนี้รัฐบาลก็ย้ำว่ายังสามารถพูดคุยเจรจากันได้
เออผมว่าต้องแยกออกจากกันนะครับคำถามเนี่ยมันมันดูเอ่อ สลับซับซ้อนมากไปคือจริงๆขณะนี้ยังไม่มีอะไรเลยทุกทุกอย่างยังอยู่ปกตินะครับแล้วก็การมาเจอกันเมื่อวานของกองทัพเนี่ยก็คือแสดงความรู้สึกว่าในฐานะที่เราเป็นคนคุม กำลังกองทัพอยู่อาวุธอยู่เนี่ยเราอยากจะหาทางสันติให้ได้มากสุดหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าให้มากสุดเพราะนั้นในภาวะขณะนี้ทุกฝ่ายยังไม่อยากจะให้เกิดสงครามนะครับเพราะว่าสงครามมันก็จะเป็นปัญหาอยู่ จริงๆเราเสนอให้ทำกลไกเรื่อง ทวิภาคีหรือ เจ บี ซี เนี่ยจริงๆตั้งแต่เราใช้ตรงนี้มามันก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วมันก็เป็นประโยชน์มาตลอดนะครับร่วมมือกันทำปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ร่วมมือกันปราบปรามยาเสพติดร่วมมือกันปราบปรามเรื่องการค้าขายมนุษย์แล้วก็ร่วมมือกันในการสร้างเศรษฐกิจการสร้างสะพานทุกอย่างกลไกนี้มันได้ถูกใช้แล้วดีแต่นี้มันเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดนะครับเพียงแต่ว่าเราเองทางทหารเองก็มีหน้าที่โดยตรงอยู่แล้วที่ต้องปกป้องอธิปไตยของประเทศก็ไม่ได้วางเฉยนะครับไม่ได้มีส่วนที่จะมาจะไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรด้วยก็คือตึงกำลังแล้วก็พยายามจะใช้กลไกทางสันติวิธีซึ่งรัฐบาลจะเป็นผู้ใช้นะครับก็ได้ตกลงกันไปแล้วว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์ที่ข้างหน้ามีอะไรที่เป็นปัญหาเนี่ยก็บอกแล้วก็เราได้กำหนดคนที่เกี่ยวข้องไว้หมดแล้วว่าจะเป็นยังไงไปถึงไหนและตัดสินใจยังไงผมว่าตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยขณะนี้เมื่อวานนี้เราได้คุยกันในเงื่อนไขที่คิดว่ามันจะนำไปสู่จุดที่ดีนะครับก็ฝากให้ไปคุยกันกับของแต่ละประเทศนะครับแล้วก็ให้ผู้นำคุยกัน เท่านั้นเองซึ่งตรงนี้ก็ผมคิดว่าบรรยากาศที่คุยเมื่อวานก็เป็นไปด้วยดีแล้วก็ทางผมเองในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมกับท่านรองรัฐมนตรีช่วยแล้วก็ท่านเสนาธิการที่ไปก็เป็นตัวแทนกองทัพบกที่ไปเราก็คุยกันแล้วทุกคนก็สบายใจกับข้อสรุป
ท่านท่านคะเราเมื่อกี้คะเรามีทางลัดอยู่แล้ว คือเมื่อวานเนี้ยคุยกับทาง เจ เอ อาร์ อะไรแล้วเขาก็บอกว่าเขาต้องไปถามนายกฮุนเซนกับอ่าคุณฮุนมาเน็ตก่อนทำไมเราไม่ใช้ connection ให้ที่มีอยู่ในการคุย
นี่ครับขณะนี้มันเป็นเรื่องของประเทศชาติและมันเป็นเรื่องอธิปไตยของประเทศชาติก็ต้องเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประเทศชาติเช่นรัฐบาลต้องเป็นการดำเนินการนะครับเราไม่ได้ คุยนอกรอบก็มีการทำอยู่แล้วไม่ว่าอะไรเมื่อวานนี้ที่เจอเกิดขึ้นก็เป็นการนอกรอบของผมกับท่านรัฐมนตรีกลาโหมของท่านรองนายกเนี่ยตลอดเวลาอยู่แล้วเมื่อวานถึงจุดที่เราคิดว่าได้ดูสภาพทั้งหมดแล้วก็มาคุยกันเราใช้ทุกกลไกนะครับแม้กระทั่งท่านเสนอมาก็ก็รับมาแล้วก็พิจารณาหมดนะครับเพียงแต่ว่า อย่าให้อย่างที่เมื่อเช้าผมขออย่าให้เป็นการลงข่าวหรือการที่สื่อเนี่ยต้องช่วยแสดงในการแก้ไขปัญหาประเทศครั้งนี้ด้วยถ้าลงในสิ่งที่มันคลาดเคลื่อนเนี่ยมันก็นำไปสู่การ การการตอบสนองที่ไม่ค่อยดีนะครับ อยากจะเรียนบอกว่า ทุกหน่วยตอนนี้เราทำงานกันร่วมกันจริงๆตั้งแต่เริ่มต้นเราก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าขณะนี้เรากำลังเดินหน้าไปสู่จุดที่เราพึงประสงค์ซึ่งต้องหลีกเลี่ยง นะครับไม่ให้กระทบความสัมพันธ์เพราะว่าพอกระทบแล้วมันเป็นแบบบาดแผลที่ลึกแล้วมันจะทำให้การทำงานต่างๆมันยากขึ้นเพราะเรายังต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับเพราะนั้น ขอให้จำกัดวงอยู่ที่ตรงนี้ไม่ต้องไปถามเรื่องสามโลกเรื่องอะไรเพราะว่าเราไม่ได้รับอยู่แล้วนะครับอย่าไปเปิดประเด็นให้มันมันมันมีประเด็นเพิ่มขึ้นเรากำลังจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่แก้ได้เพราะนั้นขอให้ขอให้ช่วยกันตรงนี้ครับแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยทุกอย่างเนี่ยจะบอกให้ท่านตามขั้นตอนที่มันเกิดเหตุการณ์
เราวางเงื่อนไขรับมือกรณีที่กัมพูชา เขาไม่ให้เข้าร่วม เจ บี ซี
ยังไม่ได้ ไปคิดเรื่องนั้นเพราะว่าเขายังไม่ได้ตอบสนองว่าเขาจะไม่เข้า นะครับเมื่อวานก็คุยกันดีพอสมควรนะครับ
เมื่อ
เพราะไปคิดในสิ่งที่ร้ายเดี๋ยวมันจะมีปัญหาโอเค
เบื้องต้นการประชุม เจ บี ซี อะค่ะกัมพูชาบอกว่าเขาก็จะไม่เอาเรื่องสี่จุดที่มันกำลังเกิดความขัดแย้งในประชุมแล้วมันจะประชุมเรื่องอะไรคะ